To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hey! Happy birthday to you. Hey! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. โอ้โห คือเกิดวันนี้เลย น้องบิ๊ก ยังแต่ก็คือล่วงหน้า อีกอาทิตย์เดียวนะคะ วันนี้ก็ขอให้น้องบิ๊ก และธุรกิจของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เจริญเติบโตอยู่คู่กับภาคอีสานทั้งหมดของประเทศไทย ตั้งแต่อุดรลงมาเลยนะคะ ขอบคุณมากที่วันนี้ให้พี่ใบเตยมามอบความสุข แล้วก็ขอให้ความสุขวันนี้ที่จ้างพี่ใบเตยเนี่ยได้บิ๊กกลับคืนไป100เท่าพันเท่านะคะ สุดยอดเป็นอายุน้อยร้อยล้านมากเลยอ่ะบิ๊กโอ้เก่งมาก ๆ คือติดตาม YouTube ติดตาม TikTok บิ๊กอยู่ตลอดนะคะ จะบอกว่าเก่งตั้งแต่เด็กเลยอ่ะ ตอนแรกไม่เชื่อเลยว่าแบบตอนแรกพอเห็นทำคอนเทนต์ต่าง ๆ เนี่ยนึกว่าหนูจะเป็นผู้ใหญ่กว่านี้มาก ๆ นี่แค่อายุ 24 ขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมคะ เก่งมาก Happy birthday to you. ไม่มีใครบอกเลย จะได้ถือเค้ก จะได้ถือเค้ก ถือแชมเปญอะไรมาหน่อย หน้าเวทีอ่ะมีไวน์มีไวน์นะคะ ขอเสิร์ฟไวน์นี่นะคะ น้องบิ๊ก หมดแก้วเลยนะลูกคืนนี้ <laughs> เชียร์เชียร์เชียร์ค่ะ ใช่โยหน่อยได้ไหมคะ ใช่โย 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 ขอบคุณมากที่มางานแต่งของเราสองคนค่ะ <laughs> พี่แมน <laughs> พี่แมนด่าหรือว่าเป็นพี่แมนดีกว่า ขอบคุณบิ๊กมากครับ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องบิ๊กหน่อยนะคะ โอ้โห ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ตายแล้วเด็กน้อยมาก เราดูเป็นป้ามากเลยยืนข้างน้องบิ๊กนะคะ ขอบคุณ เมื่อกี้น้องอะไรนะสุดหล่อ มาให้ทิปพี่ใบเตย